สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับลายมือกับการดูลายมือนะครับ วันนี้จะมานำเสนอในมือที่ประสบความสำเร็จมาได้ไม่ใช่เพราะโชคช่วยแต่มาด้วยความพยายามของตัวเองล้วนๆนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูกันต่อนะถามว่ามือที่จะประสบความสำเร็จด้วยความสามารถตัวเองเนี่ย มันต้องเริ่มจากตัวเองก่อนใช่ไหมล่ะความพยายามของคนเนี่ย มันดูจากตรงไหนดูจากจุดไหนได้บ้างนะครับ มันดูได้หลายส่วน หลายส่วนมาประกอบกันนะครับหลายส่วนมาประกอบกันอย่างแรกที่เห็นในมือนี้นะที่มันชัดนะคือเส้นและก็ลักษณะของมือนะครับดูลักษณะของมือเนี่ย นิ้ว จะมีช่องว่างระหว่างนิ้วเห็นไหมครับทุกนิ้วแสดงว่ามืออันนี้เป็นมือแบบไหนตัวนี้ ผู้ที่พอรู้พื้นฐานมาก่อนและดูคลิปผมมาตลอดจะรู้ ด้วยลักษณะของทรงมือแบบนี้แล้วมือผสมนะมันมีผสมกับว่า นักคิดนักปราชญ์นักวางแผนนะเข้ามาด้วย ถ้าพลิกหลังมือขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเห็นเส้นเอ็นเส้นเลือดที่ชัดเจน นะครับข้อที่ชัดเจนนะ เนี่ยคือลักษณะของมันผสมเข้ามาแล้วตัวนี้และปลายนิ้วจะเป็นลักษณะ สามเหลี่ยมขึ้นคือความคิดคือความสร้างสรรค์คือความริเริ่มในตัวเองมีสันฐานมือนี่ดูสันฐานมือจะทรงสี่เหลี่ยม มันผมบอกถึงความพยายาม ในเจ้าของมือคือด้วยลักษณะของมือนักคิดเนี่ย มันก็จะฟ้องในตัวเองชอบคิดชอบบริหารชอบทำ ไม่ชอบอยู่เฉยๆต้องหาอะไรทำนะ สนใจในด้านของวิชาการความรู้นะครับ ทีนี้เมื่อมันมาประกอบกับเส้นวาสนาดูแนวเส้นวาสนาคือเส้นสีน้ำเงินที่ขีดให้ดูนะครับ นี่คือแนววาสนา จุดที่มันลากขึ้นมาเนี่ยต้นเส้นเนี่ย จุดนี้มันเส้นไม่สม่ำเสมอกัน มันหมายถึงว่า ชีวิต จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน ในโซนนี้ มันเป็นตำแหน่งของการเปลี่ยนแปลงของชีวิต คือความมาแน่นอนเกิดขึ้น และมันหมายถึงว่าการลงทุนด้วยนะครับการลงทุนของชีวิตการลงทุนค้าขายต่างๆการที่อยากจะมีกิจการงานเป็นของตัวเองด้วยเช่นกัน เมื่อเส้นมันยาวเส้นมันยาว เส้นนี้ก็เป็นวาสนาชนตัวนี้ มันให้ความสำเร็จได้ อย่างที่ใจปรารถนามาได้แต่ตัวนี้ที่มันโค้งเข้ามาชนแตะใต้เส้นสมองเนี่ยคือคิดเรื่องการเรื่องงานแล้วเรื่องอนาคตมีความมานะพยายามที่สูงแล้วตัวนี้ลำบากก็สู้ไงตัวนี้มันลากเข้า ตัวนี้ที่มันลากเขาลำบากไหมชีวิตวาสนาการเดินไปเนี่ยจะได้อะไรมาเนี่ยมันต้องลำบาก ลำบากก็สู้สู้แล้วได้อะไรตัวนี้ เราก็ได้ความสำเร็จ คือแนววาสนาเส้นนี้อันนี้ยังไม่ได้รวมไปเส้นอื่นนะเนี่ย พอมาเจอเส้นนี้เข้ามาอีกเนี่ยมันจะมีเส้นมาตอกย้ำในด้านของความสำเร็จที่เกิดขึ้นอีกเส้นก็คือเส้นอาทิตย์ที่ออกจากเส้นชีวิตนะครับเดี๋ยวขีดให้ดู ดูแนวทางของเส้นอาทิตย์นะครับ ที่มันออกไปจากเส้นชีวิต เส้นชีวิตก็คือตัวเอง ตัวตนของเจ้าตัวเอง เมื่ออาทิตย์บวกกับเส้นชีวิตก็คือความพยายามที่มีอยู่ในตัวเองเสมอ เป็นบุคคลที่ให้ความจริงจังในการ ดำเนินชีวิตในการสร้างฐานะ ต้องการความสำเร็จ ที่มันสัมผัสจับต้องได้ ไม่ใช่แค่จินตนาการ และความสำเร็จต่างๆที่จะได้มา มันต้องเกิดจากอะไร เมื่อมันออกจากเส้นชีวิตก็คือตัวเอง ต้องลงมือกระทำต้องฝึกฝนต้องเรียนรู้กับสิ่งต่างๆ อาทิตย์มันคือผู้ให้ อาทิตย์มันคือความสร้างสรรค์ ฉะนั้นความหมายเหล่านี้มันอยู่ในตัวเองมีทั้งความเป็นผู้ให้ มีทั้งความคิดริเริ่มความสร้างสรรค์ที่จะปฏิวัติพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นอยู่เสมอ และเป็นคนที่ทำอะไรก็ตรงไปตรงมา มีกฎมีระเบียบ มีวินัยในการใช้ชีวิตอย่างชัดเจน เหมือนพระอาทิตย์ที่มันขึ้นแล้วก็ลงตามเงื่อนไขของเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ เส้นอาทิตย์ที่ออกจากเส้นชีวิตนะครับ มันยังหมายถึง บุคคลที่มีเส้นยาวๆเนี่ยนะยาวไปชนถึงเส้นหัวใจเนี่ย คือความ สามารถ ที่มีอยู่ในตัว หมายถึงว่าถ้าเรียนรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันก็จะเก่งก็จะกลายเป็นความชำนาญชำนาญในเรื่องนั้นๆชำนาญในวิชาการนั้นๆ มาเอามาปรับมาใช้ดำเนินชีวิตได้เก่งได้สอนคนได้บอกคนได้ต่อไปอีกนะครับ นี่คือข้อดี นะครับ ในดีมีเสียในเสียก็ย่อมมีดีทุกเส้นนั่นแหละ มันอาจจะเหนื่อยหน่อยก็คือมันต้องอะไรก็คือตัวเองตัวเองหมด มันหาตัวอื่นช่วยได้ไหม ถ้าไม่มีเส้นฝั่งเนินจันทร์เข้าไปค้ำเนี่ย มันก็ไม่หาตัวช่วยยาก แต่ในมือนี้มีทีนี้มีตัวช่วยก็คือเส้นนี้ ที่มันลากมาอย่างนี้นะ มาค้ำพอดีพอดีเลยเนี่ยตัวช่วยอยู่ที่ไหนตัวช่วยตัวนี้ ทางไกลครับนะไม่ใช่ในประเทศตัวเองเนี่ยเรียกว่าวิถีชีวิตของวาสนาตัวนี้บอกไว้แล้วว่า เกิดมาแล้วชีวิตจะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปแล้วมันดีไหมนี่เส้นนี้บอกว่าเส้นโยกย้าย วาสนาถึงใจก็คือโยกย้ายเราได้ดี ชีวิตเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วจะไปได้ดิบได้ดีจากที่อื่น จะได้การยอมรับในฝีมือและผลงานจากถิ่นอื่น ก็คือทางไกลต่างประเทศก็เมื่อเส้นนี้มาสนับสนุนก็คือผู้คนอาทิตย์เมื่อมันยาวมันก็คือเกียรติ ที่มีในระยะยาวๆได้อะไรก็ได้ยาวๆหมายถึงได้ความสำเร็จที่มันยืดยาวนะครับเนี่ย ทุกอย่างได้มาเนี่ยมันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยไง ออกจากเส้นชีวิตตัวเอง ทุกอย่างมันสู้สู้ด้วยความขยัน สู้มีเป้าหมาย เพราะอาทิตย์เด่นวาสนาถึงใจ เส้นธุรกิจวางแผนก็ยาวอีกนะครับ ทุกอย่างมันสอดคล้องกันกับลักษณะของทรงมืออยู่แล้ว และการที่มีสามเหลี่ยมตัวนี้ อันนี้เป็นตัวที่มาทำให้ความโดดเด่น และการเลือกใช้ชีวิตด้วยนะ ไอ้ที่เป็นลักษณะสามเหลี่ยมใหญ่ๆชัดๆเนี่ยนะ บนดวงอาทิตย์เนี่ยนะ ไอ้ตัวนี้นี่นอกจากสิ่งที่เคยบอกไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆ ก็ผ่านมาหลายปีแล้วล่ะ สามเหลี่ยมใหญ่ๆบนดวงอาทิตย์มันพูดถึงเรื่องความสำเร็จในชีวิต หนึ่งตัวเองมีเกียรติไหมมี จะได้การทำงานที่ดีไหมมี จะได้เกี่ยวข้องกับใครผู้ใหญ่เจ้านายคนชั้นสูงคนที่มียศตำแหน่งที่สูงได้ และมันยังหมายถึงว่าชีวิตคุณจะต้องเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตกับบุคคล สังคม ชนชั้นกลาง ชั้นสูงขึ้นไป ในการใช้ชีวิตเนี่ยก็คือตัวนี้มันคือความสำคัญไงคือความสำคัญสามเหลี่ยมคือการคิดการบริหารเนี่ยมันจะต้องไปสัมพันธ์ถึงคนชั้นกลางและคนชั้นสูง ของมือนี้ของคนที่มีแบบนี้ด้วย
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ผู้ใหญ่เจ้านายมันก็คือคนที่มีระดับชั้นสูงอยู่แล้วเห็นไหมมันคือการขยายความของเส้นออกไปอีกนะครับ แล้วจุดหนึ่งนะที่มันบอกว่า เหมาะกับงานที่มันเกี่ยวข้องคนหมู่มาก งานเพื่อสังคม งานออกแนวลักษณะทำเพื่อคนอื่นได้ดี นอกจากเส้นอาทิตย์แล้ว คือเส้นความห่างตัวนี้ ความห่างของเส้นสมองกับเส้นหัวใจที่มันห่างกันมาก นะห่างเยอะห่างมากก็คือในลักษณะ การทำอะไรเพื่อคนอื่นเสียสละเป็นผู้ให้ใจดี มีน้ำใจนะครับ และตัวนี้จุดหนึ่งเป็นจุดเด่นนะจุดเด่นจุดส่งเสริมจุดพีคของเส้นชีวิต ในช่วงแต่ละช่วงวัยอีกนั่นแหละ อันนี้ให้เป็นหลัง35ขึ้นมา เนี่ยจุดนี้ อันนี้มาจากวาสนาหมายความว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิต เด่นดังมีชื่อเสียงจากการทำงานนะอันนี้คือถ้าพูดถึง กว้างๆการยอมรับในสังคม ความเก่งความสามารถความเด่นดัง ดวงเปิดดวงดีดวงขึ้น โอกาสทางการเงินเข้ามาได้เยอะนี่ก็คือจุดนี้เมื่อบอกกับวาสนา นะครับ ถ้าเป็นในตัวเองล่ะ มันหมายถึงว่าความรู้การสร้างสรรค์การใฝ่หาอีก เส้นหัวใจก็จะเป็นเส้นหัวใจที่ออกไปทางใฝ่ดีอีกนะครับที่มันเชิดขึ้น เชิดขึ้น แต่ไอ้ที่มันหักลงล่ะโอ้ยอันนั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องชีวิตคู่ต่างหากนะ มันเป็นความผิดหวังที่มันมีอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง หน้าที่การงาน มันเป็นด้านของการเสียเซลล์เสียความรู้สึก กับคนคนหนึ่งที่ตัวเองรัก นั่นเองนะครับ นี่คือมือที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้จากความสามารถของตนเอง อย่างที่บอกในลักษณะมือที่โดดเด่นคือความเป็นผู้นำและการใฝ่เรียนรู้ของเจ้าตัว ความสมบูรณ์ของผิวบนฝ่ามือ สังเกตดูเนินเนี้ยบนฝ่ามือทุกเนินมันไม่ได้ยุบ มันมีความสม่ำเสมอกัน มีความเต็ม นะแล้วก็เส้น ชัดเจนนะครับ เส้นมีน้ำหนักที่ชัดเจนทุกเส้น ไม่แผ่วไม่จาง และสำคัญคือส่วนนี้นะต้นเส้นนี้ จุดนี้นี่มันคือความกล้าแล้วเนี่ย กล้าคิดกล้าที่จะตัดสินใจไม่ลังเล ถ้าตัวนี้มันยุบลงนะ มันจะเป็นลักษณะลังเล ลังเลในการตัดสินใจ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ครับนี่ก็คือมือที่ ประสบความสำเร็จได้มาเพราะความสามารถไม่ใช่เพราะโชคช่วย ในมือซ้ายเนี่ยกำระบุมาบอกไว้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เลยเอามือ ข้างซ้ายข้างเดียวมาให้ดูในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยดีเสมอมา หวังว่าจะยังคงเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเสมอและตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้เอาเพียงประมาณนี้นะครับ ก่อนจบขอฝากไว้ว่า สนาถาวิหารถะมาอนารถา จงอยู่อย่างมีหลักยึดเหนี่ยวใจ อย่าเป็นคนไร้ที่พึ่ง
Okay. Yeah.